ชาววันจันทร์คะวันนี้พลังงานของคุณเป็นในทิศทางที่ดี ปกติชาววันจันทร์เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นอยู่แล้ว วันนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องสื่อสารใช้การสื่อสารแสดงความเข้าอกเข้าใจพื้นฐานชาววันจันทร์เป็นคนที่พูดสุภาพ ดังนั้นวันนี้จะเป็นการพูดที่เจรจาและอ่อนหวานเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ มีเสน่ห์ทางคำพูดมากๆ การเงินชาวจันทร์สามารถสร้างเงินได้ มีเงินได้เข้ามา แต่เงินได้ของคุณไม่ได้มาจากโชคช่วย มาจากความสามารถล้วนๆเลย ส่วนเรื่องการงาน ใครทำธุรกิจกำไรแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่มีหัวธุรกิจ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานทางธุรกิจ คุณทำงานประจำถือว่าคุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือคอย support วันนี้ทำงานสบายๆชิลๆส่วนเรื่องความรักคะชาวจันทร์ถ้าคุณเป็นผู้หญิงวันนี้ได้ไพ่ประจำตัวคือราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนที่ใส่ใจดูแลคนอื่น คุณ take care คนอื่น จนลืมดูตัวเอง และบางครั้งคุณอยากต้องการให้คนเห็นคุณค่าในการบริการหรือการที่คุณรักใครตอบ แล้วคุณอยากให้คนนั้นน่ะเขารักตอบชอบคุณ คนเขาไม่ได้ sensitive หรือว่ามีการที่ใส่ใจเท่าคุณแน่นอน กลายเป็นคุณจะมีความอ่อนไหว แล้วก็รู้สึกเสียใจอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่คุณออกจะน้อยใจ มีความ sensitive แล้วถ้าชาวจันทร์ที่เป็นผู้ชายล่ะ มีลักษณะออกใกล้เคียงผู้หญิงมาก การ take care ดูแลเนี่ยคุณจะ take care มากกว่าผู้ชายทั่วไป ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะ ผู้หญิงเขาชอบ แต่ความที่คุณคุณออกจะขี้น้อยใจอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็มีศิลปะในการใช้ชีวิตของคุณ ไม่จำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องกับใคร คุณก็มีความสุขหาศิลปะความคิดคือ คุณจะทำอะไรให้สามารถเติมเต็มความความรู้สึกขาดในเรื่องของความรักได้ด้วยงานศิลปะนะ หรือบางคนอาจจะชอบศึกษาศาสตร์ลึกลับ เช่นไพ่ยิปซีหรือว่าไสยเวทหรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องศาสตร์อะไรที่คนยังไม่สามารถเห็นได้ด้วยตา อาจจะสนใจเรื่องผีๆก็ได้นะคะ